นี่ค่ะทุกคนวิธีการชำต้นพญานาคราชนะคะ พอดีว่ามันมีอยู่กิ่งหนึ่งที่แบบว่ามันขาดอะทุกคน เราก็เลยจัดการตัด ตัดเห็นรอยตัดไหม เนี่ย ตัด แล้วก็เอามาวางนะคะ บางอันก็เป็นกิ่งที่เราบิดมาเนาะ ก็ ติดแล้วนะคะ มีรากแล้วนะ เดี๋ยวค่อยไปจัดการเอาลงกระถางนะคะ อันนี้บอนสี เอาดินเก่าเข้ามา แล้วหัวเขาติดมาด้วยเนาะ นี่รดน้ำเยอะไปเริ่มเน่าละ หลังจากนี้เราต้องย้ายแล้วค่ะทุกคน ย้ายลงกระถางใหม่ ถ้าทุกคนมีนะคะ อยากขยายเพิ่มก็ เด็ดกิ่งหรือไม่ก็ ตัดค่ะ ตัดท่อนสั้นกว่านี้ก็ได้นะ จะได้หลายๆต้น แล้วก็เอามาวางแบบนี้นะคะ เดี๋ยวรากก็เกิด ไม่ต้องรดน้ำเยอะนะทุกคน เดี๋ยวจะเน่ามันของเรา